ช็อกดาราดังญี่ปุ่น มิอุระ ฮารุมะ ผูกคอเสียชีวิตภายในบ้าน วันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ NHK สื่อดังประเทศญี่ปุ่นรายงานข่าวว่า มิอุระ ฮารุมะครับ ดาราหนุ่มชื่อดังวัย 30 ปี ถูกพบว่าเสียชีวิตภายในที่พักส่วนตัวที่เขตมินาโตะกรุงโตเกียวครับ โดยรายงานระบุว่าวันนี้เจ้าตัวมีงาน แต่เมื่อถึงเวลานัดไม่สามารถติดต่อได้ จึงไปหาที่บ้านครับ ก่อนพบร่างไร้วิญญาณอยู่ภายในบ้าน อันเกิดจากมิอุระเลือกจบชีวิตด้วยตัวเองสำหรับมิอุระ ฮารุมะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายมากความสามารถ และยังเป็นอีกหนึ่งหนุ่มขวัญใจชาวไทย โดยมีผลงานผ่านจอทีวีอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็น Attack on Titan ที่รับบทบาทเป็นตัวเอกอย่างเอเลนเยเกอร์ หรือข่าว Zero Two ที่เล่นเป็นทัตสึยะบิโตะแห่งโรงเรียนมัธยมปลายโฮเซน รวมถึงซีรีส์ดังอย่าง Sky of Love เป็นต้นครับ